สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐมีรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ เป็นตัว Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ได้เลขทะเบียน สอง ตัวสวยๆ แบบนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ณัฐยินดีให้บริการ ช่วงนี้นะคะเรามีแคมเปญดอกเบี้ยลดโดนใจนะ ดอกเบี้ยถูกสุดๆเลยนะคะ เริ่มต้นที่ สี่ ปี สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ หรือใครอยากผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปีนะคะ ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ดอกเบี้ยถูกสุดๆเลยนะคะ ลูกค้าค่างวดเนี่ยอยู่ประมาณ หกพันแปดร้อย เท่านั้นนะ ฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ลูกค้าค่างวด หกพันแปดร้อย ใครสนใจห้ามพลาดติดต่อมาได้เลยนะคะ คันนี้นะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามานะคะ ลูกค้าซึ่งข้อดีของรถหน่วยงานนะ การเช็คระยะการ maintenance หรือว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ย เขาจะเข้าศูนย์ตลอดเลยนะคะ เราสามารถเช็คประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้ด้วยนะคะ แล้วก็การใช้แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษนะ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า เจ็ด ปี สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราจะทำการตรวจรถให้ก่อนนะคะ ลูกค้าก่อนที่เราจะใช้แคมเปญดอกเบี้ยลดโดนใจนะ จะมีการตรวจรถให้ สองร้อย กว่ารายการเลยนะคะ ลูกค้ามั่นใจในตัวรถได้เลยนะ ว่าของเราเนี่ยคัดเกรดคัดคุณภาพทุกคันนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ถ้ามาออกรถกับเพชรยนต์นะคะ สนใจห้ามพลาดติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัด เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่ด้วยนะมาเรามาชมรายละเอียดของรถคันนี้กันต่อนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะ สองกไก่ผอพึ่ง สี่เจ็ด กรุงเทพมหานคร เป็นรถโฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วนะคะ โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะคะ ได้เป็นรถสีบรอนซ์เงินสวยๆเลยนะคะ อันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะลูกค้า เดี๋ยวณัฐพาชมรอบคันกันเลยนะคะ ว่าสภาพของรถเป็นยังไงเนาะ ในส่วนของโคมไฟหน้านะคะ โคมไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ลูกค้า ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ จะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงาสองสีนะคะน็อตห้ารู โลโก้ตรงกลางนะคะ ยางนะ ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ ก็ยังเป็นยางปีใหม่ใช้งานได้อยู่อีกระยะหนึ่งเลยนะคะ ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะ รอยซีลเดิมจากโรงงานหัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถเลย built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ตรงกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อย มือจับประตูสีด้านนะ สีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมเป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัว altis เขาเลยนะคะ กระจกเดิมแท้โรงงาน โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ ต้องบอกเลยว่าสภาพสวยเลยนะคะคันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะ มือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียมนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะ ได้เป็นปุ่ม Engine Start แล้วนะคะ ลูกค้าเป็นกุญแจ keyless นะคะ สตาร์ทมือนะ แอร์กลมๆหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยเนี่ยเดิมๆนะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลย เดี๋ยวมาสตาร์ทรถดูเลขไมล์กันนะคะ เลขไมล์เนาะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรนะคะ ก็ถือว่าปกติของการใช้งานเลยนะคะ ไมล์ถือว่าไม่เยอะมากนะคะ ไมล์แสนเจ็ดนะตัวนี้นะคะ เป็นรถหน่วยงานเนาะซึ่งรถหน่วยงานนะคะ การเช็คระยะการ maintenance เนี่ยเขาเข้าศูนย์อยู่แล้วนะคะ เรื่องเลขไมล์อะไรเนี่ยไม่มีการกลับการกอไมล์แน่นอนนะ เสียงเครื่องยนต์เนี่ยยังนิ่มๆอยู่เลย เครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ สี่ ระดับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำนะคะ ตรงด้านข้างให้ด้วยนะ แล้วก็มีระบบกันลื่นไถลนะคะ มาให้เรียบร้อยแล้วนะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ altis เนี่ยเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดสำหรับเพชรยนต์เลยนะฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือลงอักขระยันต์ใดๆนะคะ เบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังสีเบจนะ เบาะแน่นๆ เต่งๆ ตึงๆเลยนะคะ ไม่มีรอยฉีกรอยช้ำเลยนะ สภาพสวยๆนะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจเนาะ หัวน็อตซอกประตูสภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลย รับรองว่าซื้อรถกับเพชรยนต์นะคะ ไม่มีคำว่าผิดหวังนะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ลูกค้า ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะ บอดี้กว้างๆเลยนะคะ นั่งกันสบายๆ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ มีที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังให้สองลูกนะคะ เบาะด้านหลังเนี่ยไม่มีช้ำเลยนะคะ ถือว่าสภาพสวยมากเลยนะคันนี้นะคะ รอบคันเนี่ยไม่มีร่องรอยของการบุบหรือว่าการเฉี่ยวชนเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้ทุกคันนะ ซื้อรถกับเราไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สวยๆเลยคันนี้นะ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดเลยนะคะสำหรับ altis นะคะ คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ไฟท้ายดีไซน์มาสวยงามนะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ลูกค้ามีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ป้ายทะเบียน สอง ตัวนี้เลยนะคะ สองกไก่ผอพึ่ง สี่เจ็ด กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะ กระจกหลังนะคะ ลูกค้าติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ลูกค้าบอดี้กว้างๆกันเลย บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรนะคะ โครงสร้างด้านหลังนะคะ มาชมกันเลยนะนี่โครงสร้างเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคานเนี่ยไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนใดๆเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะ การันตีโครงสร้างให้ทุกคันนะคะ บอดี้ด้านล่างนะคะ ล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงครบเลย ไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ รถไม่จมน้ำอย่างแน่นอนนะ รอยซีลเดิมจากโรงงานจุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ใครมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะ ณัฐแนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลย ขอบยางเดิมๆนะคะ จิกลงไปเห็นรอยเล็บนะ บอดี้ด้านท้ายนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ รถของเราคัดคุณภาพทุกคันนะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะคะ คันนี้นะ รับรองว่าไม่มีคำว่าผิดหวังนะคะ คัดเกรด เอ เลยนะ สามารถตรวจสอบเช็คประวัติจากศูนย์บริการได้นะคะ ข้อมูลเนี่ยออนไลน์ทั่วประเทศเลยนะ ลูกค้าเช็คประวัติได้เลยนะคะ แผ่นเพจของรถนะคะ ให้ดูแผ่นเพจของรถ นี่มีติดอยู่ให้เห็นเด่นชัดนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะ เลขเครื่องเลขถังตรงแน่นอน รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตรงปีนะ รับรองว่าสวยถูกใจลูกค้าแน่นอนนะคะ สภาพเดิมๆทั้งคันนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดนะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ณัฐยินดีให้บริการนะ สภาพสวยจริงนะคะ ตรงปกไม่จกตานะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวณัฐพาไปชมกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาดสี่สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้านี่เลย สภาพเดิมๆนะ ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มใดๆนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆสวยๆเลย ลูกค้าเช็คประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้นะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องเนี่ยไม่มีแน่นอนนะ การันตีให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะไม่ใช่รถแท็กซี่แน่นอนตรวจสอบประวัติได้นะคะ ให้ดูคานหน้ารถด้านในนะ คานหน้าเดิมๆไม่มีคดไม่มีงอนะคะ ลูกค้า คานหน้าหม้อน้ำตรงๆเลย หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ พวกจุด mark แต้มสีจากโรงงานด้านในก็มีให้เห็นเด่นชัดนะ รอยซีลนะคะ เดิมๆจากโรงงานจุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ หัวน็อตนะคะ ด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนแก้มด้านในเดิมๆ หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยไขเลยนะคะ ตาปั๊มโตโยต้ายังอยู่ ฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกนะ มีติดอยู่ครบเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ คันนี้นะคะ ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดเนาะที่สนใจรถคันนี้นะคะ Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาค่าตัวเนี่ยอยู่เพียง สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ มีแคมเปญดอกเบี้ยลดโดนใจนะคะ เริ่มต้นที่ สี่ ปี สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ หรือว่าใครอยากผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปีนะ ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ดอกเบี้ยถูกสุดๆเลย ค่างวดเนี่ยอยู่ประมาณ หกพันแปดร้อย เท่านั้นนะคะ ถูกสุดๆ รายได้ สอง เท่าของค่างวดออกคนเดียวได้เลยนะคะ สนใจนะติดต่อมาได้เลยเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลย ณัฐยินดีให้บริการนะคะ หรือเข้ามาดูรถจริงได้เลยนะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ